โซเชียลไต้หวันเดือดจวกอเมริกาปล้นกลางแจ้ง แบ่งผลิตชิป ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ชาวเน็ตไต้หวันไม่พอใจพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า DPP เปิดทางโยกกำลังการผลิตชิป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากไต้หวันไปตั้งฐานการผลิตในอเมริกา เหมือนโดนปล้น พร้อมเตือนว่าอย่ายอมสละผลประโยชน์ของไต้หวัน แต่ควรใช้มาตรการผ่อนปรนความตึงเครียดกับจีน เพื่อตอบโต้ข้อเสนอ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า ข้อเสนอใหม่เกี่ยวกับการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่เสนอโดยสหรัฐกำลังกดดันให้เกาะไต้หวันของจีนย้ายการลงทุนและกำลังการผลิตชิปบางส่วนไปยังสหรัฐเพื่อให้สหรัฐสามารถผลิตชิปได้เองภายในประเทศครึ่งหนึ่งกำลังเผชิญกับกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงในไต้หวัน China Times หนังสือพิมพ์รายวันในไทเป เผยว่าชาวเน็ตแสดงความไม่พอใจอย่างมากต่อข้อเสนอดังกล่าวบางคนมองว่าแทบจะเป็นการปล้นอย่างโจ่งแจ้งบรรดานักวิชาการและนักการเมืองบางคนออกมาตอบโต้ข้อเสนอข้างต้นอย่างรุนแรงเช่นกัน โดยมองว่าเซมิคอนดักเตอร์คือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไต้หวัน การกระจายกำลังการผลิตต้องมีความสมเหตุสมผล พร้อมสำทับว่าการย้ายกำลังการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ร้อยละห้าสิบของไต้หวันไปยังสหรัฐขัดต่อหลักการค้าเสรี หากกำลังการผลิตหรือห่วงโซ่อุปทานถูกย้ายไปยังสหรัฐไต้หวันมีแนวโน้มจะสูญเสียผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีขั้นสูง สองแสน คน และผู้บริโภคที่มีกำลังซื้ออีกกว่า หนึ่ง ล้านคน ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของไต้หวัน ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าว่าเอาอกเอาใจสหรัฐเกินไป พร้อมเตือนว่าอย่ายอมสละผลประโยชน์ของไต้หวัน แต่ควรใช้มาตรการผ่อนปรนความตึงเครียดกับแผ่นดินใหญ่ของจีน เพื่อตอบโต้ข้อเสนอ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องรากฐานของเทคโนโลยีและอาชีพในไต้หวัน ผ่านการกระทำที่เป็นรูปธรรมและมุ่งเน้นสันติภาพ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์